ลิ้มเหล่าโหงวก๋วยเตี๋ยวชิ้นปลาเจ้าเก่าแก่ ตั้งอยู่บนถนนทรงวาด ใกล้ๆวัดเกาะหรือวัดสัมพันธวงศ์นะคะสำหรับร้านนี้การันตีความอร่อยด้วยมิชลินไกด์ 8 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันเลย เป็นรสชาติกลมกล่อมแบบโบราณไม่ปรุงแต่งเยอะ เส้นและลูกชิ้นทำเองสดใหม่ทุกวัน จะมีเส้นให้เลือก 3 เส้นนะคะ เส้นใหญ่ เส้นเล็ก และเส้นบะหมี่ไข่ทำเอง เส้นนี้แนะนำเลยค่ะ เป็นเส้นบะหมี่ไข่ทำเองเหนียวนุ่มหอมกำลังดี ลูกชิ้นปลาจุดเด่นของร้านนะคะทำจากเนื้อปลาล้วนๆ ไม่ผสมแป้ง เด้งกุ๊กกุ๊กนุ่มนะคะ เกี๊ยวปลาแผ่นบางนุ่มหอมไส้ปลาเต็มคำ น้ำซุปใสหวาน กลมกล่อมจากน้ำต้มปลา สดคล่องคอเลยค่ะน้ำซุปเนี่ย ทริคเล็กน้อยนะคะสำหรับร้านนี้นะ ใครหิวหรือว่ากินเยอะนะคะ สั่งพิเศษหรือเพิ่มถ้วยลูกชิ้นปลาได้นะคะ เพราะปริมาณมาตรฐานอาจจะไม่อิ่มมาก สุดท้ายนี้นะคะ ใครชอบบะหมี่ทำเองกับลูกชิ้นปลาแท้ๆแบบดั้งเดิม ก็อย่าลืมแวะไปชิมกันนะคะ